โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับ วันนี้เป็นเจาะประเด็น NL สอง แบบง่ายๆนะครับ วันนี้หัวข้อจะเป็นเรื่อง อยู่ใน Neuro เหมือนเดิมนะครับ เป็นเรื่อง Meningitis นะครับ แปลผล CSF นะครับของ Meningitis นะว่า Bacterial Fungal อะไรพวกนี้นะครับ มันแยกอะไรกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ วันนี้ที่พี่จะพูดถึงนะครับ ก็จะมีหลักๆนะแบคทีเรียนะไวรัส แล้วก็ ไวรัสชนิดหนึ่งนะ อันนี้ที่ออกข้อสอบบ่อยเหมือนกันก็คือ Herpes simplex virus นะครับ แล้วก็มีลักษณะเฉพาะนะฮะ แล้วก็ตัวของเอ่อ tuberculosis นั่นเองนะ ที บี นะ fungal แล้วก็ parasite นะครับ หลักๆก็จะประมาณนี้ นะ แล้วก็ อ่ะก่อนที่จะเริ่มเริ่มการแปลผลของ CSF นะครับ แล้วก็ต้องมาดูก่อนว่าเอ่อ normal ของ CSF เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับอ่ะ normal CSF นะ pressure เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นะครับ ถ้าสูงกว่านี้ก็คือ high pressure นะครับ color เนี่ยก็จะเป็น clear นะ colorless นะครับ ส่วน white blood cell เนี่ยใน CSF นะครับ จะน้อยกว่า ห้า ตัวนะ โดย ห้า ตัวนั้นต้องเป็น lymphocyte ทั้งทั้งหมดนะครับ อืม แล้วก็โปรตีนเนี่ยโดยทั่วไปก็ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ถ้าเยอะกว่านี้ก็คือว่ามี high protein แล้ว นะครับ ส่วน น้ำตาลเนี่ย น้ำตาลถ้าจะเอาตัดเป็นเลขเนี่ย บางทีก็จะมีเลขอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะ ถ้าจะให้ดีดูเป็น ratio ดีกว่านะครับ ดูในซีรั่มเอ้ยอ่าใน CSF เทียบกับในซีรั่มนะครับ โดยส่วนใหญ่ปกติ ก็จะมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าน้อยกว่านี้ก็คือ มี low sugar นะครับ โอเค ดูเป็น ratio จะดีกว่านะ ทีนี้การ interpretation เนี่ยนะการแปลผลเนี่ยนะครับ พี่ก็จะเอามาหลักๆนะ เอาที่พอสำหรับทำข้อสอบได้ละกันนะ อันนี้คือ ก็เน้นหลักๆทำข้อสอบได้นะครับ อ่าเพราะว่าเวลาโจทย์ออกมาเนี่ยโอเคเรื่อง clinical อะไรเนี้ยมันอาจจะช่วยได้ส่วนหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วยังไง ก็คงต้องใช้ตัวของ CSF เนี่ยในการ ช่วยในการวินิจฉัยอยู่ดีนะ แล้วเขาก็จะวัดเราตรงนี้แหละนะครับว่าเราแปลผลได้หรือเปล่านะครับ อ่ะดังนั้นเราต้องรู้จักแต่ละอันกันนะ อ่าแบคทีเรียนะ <coughs> จริงๆเรื่องของ pressure เนี่ย ในทุกอันแทบจะช่วยไม่ค่อยได้เลย จะมีเรื่องไวรัส ซึ่งบางทีก็สูงได้เหมือนกัน แต่ อาจจะ normal ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราเห็นว่า pressure normal เนี่ยอาจจะ นึกถึงพวกไวรัสได้นะครับ โอเคไหม ส่วนเรื่องของสีนะครับ เรื่องของสีเนี่ย ก็เอาจริงเนี่ยก็ช่วยไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ จะมีแบคทีเรียเนี่ยที่ว่ามีลักษณะมันขุ่น turbid นะ อันอื่นก็จะมี clear หรือบางทีอาจจะ cloudy ได้ อันนี้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ ต้องดูตัวอื่นนะ ดังนั้นพอสอนแรกเนี่ยก็จะมี open pressure ที่ดูไวรัสที่ normal ได้ นะ อ่า color ของแบคทีเรียที่ turbid ได้นะครับ แล้วก็ white blood cell นะ อันนี้ชัดว่าของแบคทีเรีย พี เอ็ม เอ็น จะเด่นนะครับ จริงๆของ ที บี เนี่ยใน early เนี่ย พี เอ็ม เอ็น ก็เด่นได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเขาออกเขาคงไม่มาขนาดนั้น พี่คิดว่าคงออกเป็น lymphocyte เด่นไปเลยนะครับนะไวรัสก็จะ lymphocyte เด่นนะครับ ที บี lymphocyte เด่นนะครับ ของ parasite อันนี้จะนิดนึง eosinophil เนี่ยจะมีเกิน สิบเปอร์เซ็นต์นะคือคือไม่ได้เป็น predominate นะ แต่หมายถึงว่าเกิน สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือเอาละนะว่าถือว่าเป็น parasite นะครับ แล้วก็ของ cryptococcal ก็คือจะเป็น fungal ที่มันมัน common ที่สุด แล้วก็จะ common ในพวก immunocompromised host นะ ก็จะ lymphocyte เด่น เช่นเดียวกันนะครับ บางทีเขาอาจจะไม่ใช่คำว่า lymphocyte เขาใช้คำว่า mononuclear cell อันนี้ก็จะหมายถึงตัว lymphocyte นั่นเอง หรือ neutrophil เนี่ยก็ใช้คำว่าอ่า polymorphic nuclear cell เนี่ยนะครับ ก็คือ พี เอ็ม เอ็น นะครับ ใช้ใช้คำคำนี้นะส่วนโปรตีนเนี่ยนะจริง ๆ มันค่อนข้าง vary นะ ถ้าเราสังเกตเห็นเนี่ยแบคทีเรียก็คือสูงปกติเราไม่เกินเท่าไหร่ฮะไม่เกินสี่สิบห้าอันนี้ก็คือร้อยถึงพันนะ range ค่อนข้างกว้างนะไวรัสก็ห้าสิบถึงร้อยก็คืออ่ะสูงมาแต่ไม่เยอะเท่าใช่ไหมแต่ ที บี เนี่ยโอ้ก็จะมีสูงขึ้นเยอะได้เลยนะ สังเกตว่าแบคทีเรียกับ ที บี สูงเยอะได้นะแต่ไวรัสสูงไม่เยอะ parasite ก็สูงแต่อาจจะสูงไม่ได้เยอะมากนะสูงไม่เยอะมาก ส่วนมากไม่เกินร้อยนะประมาณนี้นะแต่เราอาจจะไม่ต้องจำอะไรขนาดนั้นพี่ว่านะไอ้พวกเนี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะดูประเมินรวมๆกันของทุกพารามิเตอร์นะครับคริปโตนี่ก็สูงกลางๆ ไม่เป็นไรต้องเรียกมีโปรตีนที่ว่าจำไปอาจจะไม่ได้ช่วยเลยมากเท่าไหร่นะครับรู้แค่ว่าแบคทีเรียกับ ที บี เนี่ยอาจจะสูงเยอะได้ หลักพันประมาณนี้แล้วกันนะ ส่วน ซี เอส เอฟ ratio นะ ซี เอส เอฟ ต่อ serum sugar ratio ก็อันนี้อันนี้สำคัญนะ ของแบคทีเรียนะครับ จะน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะของ ที บี จะน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะของของ fungal จะน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ของไวรัสนะมักจะปกติถ้าโจทย์ออกมามักจะปกติอยู่แล้วแหละนะครับนะก็คือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอ่อ parasite มักจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคไหมอันนี้คือคร่าวๆเดี๋ยวเราลองไปตะลุยโจทย์กันดูนะว่ามันมันยังไงนะครับ เป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วกันนะ โอเค โอเคนะครับเอามาดูเคสแรกกันนะครับ เคสแรกนะ ผู้ป่วยชาย ยี่สิบแปด ปีมาด้วยเรื่องอมีไข้สูงนะ สิบสอง ชั่วโมง มีปวดหัวมากเลย มี confusion ด้วยนะ แล้วก็ตาสู้แสงไม่ได้นะ photophobia แล้วมี neck stiffness นะก็ชงมาเรื่องของเอ่อพวก sinus infection นะครับ อันนี้เจาะ ซี เอส เอฟ ไปปุ๊บนะครับ เห็นเป็นอะไร apparently cloudy อ่ะคุณคุณว่าอาจจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้มาก opening pressure อ่ะสูงก็ก็สูงกันส่วนใหญ่ก็สูงกันเยอะนะ white blood cell ใน ซี เอส เอฟ นะสูง เก้าเก้าร้อยเลยใช่ไหม และก็คือเยอะอยู่นะ แล้วก็มี พี เอ็ม เอ็น predominate เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยโหก็ชัดเจนว่านะ ชัดเจนว่าน่าจะเป็นพวกแบคทีเรียนะครับ กลูโคสเลเวลเนี่ยได้ สี่สิบ นะครับแล้วเขาให้ ดี ที เอ็กซ์ มาด้วยก็คือในซีรั่มนั่นเองนะ น้ำตาลนะครับในในเลือดเนี่ยได้ ร้อยยี่สิบ น้ำตาลในซีรั่มได้ สี่สิบ มาดู ratio แล้วก็คือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โปรตีนก็สูงนะนะเกิน สี่สิบนะก็คือสูงใช่ไหมสามร้อยพอดูในภาพรวมแล้วเป็นไงครับ พี เอ็ม เอ็น predominate น้ำตาลต่ำโปรตีนสูงก็แบคทีเรียนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็นึกถึงแบคทีเรียนะครับ ในเคสแรกนะอ่ะต่อมาในเคสที่สองนะครับ ผู้ป่วยชายนะอายุ ยี่สิบ ปีนะมาเรื่องไข้นะ alteration of consciousness นะมี neck rigidity ก็คือทรง stiffness ไข้ alteration of consciousness ประมาณนี้นะครับทำ แอล พี มา ซี เอส เอฟ เจอ turbid เลยเห็นไหม turbid มันก็เอ้ยเออมันมันแบคทีเรียไปนะ ติดไว้ในใจก่อน opening pressure สูงนะครับ เกิน ยี่สิบ ก็สูงเนาะใช่ไหม white blood cell โอ้เป็นพันเลยเนอะเยอะเยอะนี้ neutrophil predominate ด้วย โอ้ก็สอดคล้องกับที่เราคิดไว้ใจเมื่อกี้แบคทีเรียหรือเปล่ากลูโคสสิบโอ้ต่ำแน่นอนอันนี้คงไม่ต้องมาเจาะใน คืออ่าไม่ได้ให้ในเลือดมา แต่ว่าสิบเนี่ยมันต่ำแน่ๆนะครับ โปรตีนก็สูงนะดังนั้นคราวนี้ก็คือแบคทีเรียนั่นเองนะแบคทีเรีย meningitis อ่าต่อมาเคสที่สามผู้ป่วยชาย สิบเก้า ปี มาเรื่องปวดหัวนะครับ บอกว่าตอนแรกปวดหัวก็ไม่เยอะแหละ หลังจากนั้นมันก็ค่อยแย่ขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง สอง วันที่ผ่านมา มีไข้หนาวสั่นแพ้ตาสู้แสงไม่ได้ มี stiff neck นะครับตรวจร่างกายมีไข้ สามสิบแปดจุดสาม บี พี ปกติ heart rate เร็วนะครับ มี nuchal rigidity ก็คือคำว่า stiff neck นั่นเองแหละ มันคือความหมายเดียวกัน แต่เพิ่มเติมคืออะไร มี petechial hemorrhage ที่ skin ด้วย อ่า มีให้keyword อะไรเพิ่มมาอย่างหนึ่งนะ อ่ะ แล้วก็keyword อันนี้ก็คือจะนึกถึงพวก meningococcemia หรือเปล่านะครับ พวก petechial hemorrhage นะครับ เนี่ยในที่ผิวหนังตัว ซี เอส เอฟ มาเจอลักษณะ appearance เป็น turbid นะ ก็ชงเรื่องของทางแบคทีเรียใช่ไหมฮะ opening pressure ก็สูงนะครับ white blood cell สี่พัน neutrophil predominate เลย กลูโคสอ่ะได้ สามสิบ เทียบกับในเลือด เจ็ดสิบ ก็คือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ แล้วก็มีโปรตีนนะสูง ร้อย Gram stain เจอเป็น intracellular gram negative diplococci อ่านี่ก็คือชงเป็นทางของอะไร gonococcal meningitis นะ meningococcal meningitis นั่นเองนะ ดังนั้นคนนี้ก็คือเป็นแบคทีเรียแหละ แต่เป็นแบคทีเรียที่ specific ไปก็คือเป็น จี ซี นั่นเองนะครับ ต่อมาเคสที่สี่นะครับ ผู้ป่วยหญิง สามสิบแปด ปีนะ มาด้วยเรื่องของเอ่อปวดศีรษะมามาวันหนึ่งแล้วนะ มีตาสู้แสงไม่ได้ มี stiff neck สังเกตเห็นว่าเป็นไง จากการที่ดูเคสผ่านมา เวลาโจทย์เนี่ยมันให้มาเนี่ย มันก็ให้มาแบบชัดๆอย่างเงี้ยแหละปวดหัวตาสู้แสงไม่ได้ อะไรพวกนี้ แล้วก็ตรวจร่างกายมี stiff neck บางทีอาจจะให้มาในรูปแบบของคำอื่น เช่น nuchal rigidity อะไรต่างๆเนี่ยที่ที่มันจะชงชงไปทาง stiff neck เนี่ยเดี๋ยวเราต้องดูให้ดีนะครับอ่ะแล้วก็มี coryzal symptom นะก็คือน่าจะอยู่พวก ยู อาร์ ไอ อะไรพวกนี้แหละนะครับ CSF เจอลักษณะเป็น clear อ่ะ clear opening pressure อ่ะยี่สิบสามมันสูงเล็กน้อยนะครับ white blood cell ร้อยห้าสิบเออ white blood cell ไม่เยอะเนาะเออ lymphocyte เด่นอ่ะอันนี้ lymphocyte เด่นกลูโคสเป็นไงเก้าสิบเอ้ยกลูโคสไม่ต่ำแฮะอันนี้ไม่ได้เจาะในเลือดมาแต่ถ้าไม่เจาะในเลือดมาเราก็ตีไปว่าน่าจะปกตินะครับ เพราะว่ากลูโคสถ้าสมมติไม่ได้เจาะมาใช่ไหมแล้วก็อนุมานว่าขอบล่างอยู่ที่สี่สิบนะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าปกติดีนะครับ โปรตีนก็เก้าสิบก็สูงนะโปรตีนก็สูง ดังนั้นพอเราโดยภาพรวมแล้วเป็นไงมีอ่า clear นะ clear lymphocyte predominate กลูโคสปกติอ่าเป็นไงโปรตีนสูงเล็กน้อย ก็ถ้ากลูโคสปกติเนี่ยก็ lymphocyte เด่นกลูโคสปกติก็นึกอยู่สองอย่างใช่ไหมครับ เรื่องของไวรัสนะ ไม่ก็ parasite ใช่ไหมแต่อันนี้มันไม่มีเรื่องของ eosinophil มาให้เราอ่ะ ดังนั้นก็ต้องชงไปยังทางไวรัสนั่นเองนะ อันนี้ก็ตอบไวรัสนั่นเอง อ่ะ ต่อมาครับเคสที่ห้าผู้ป่วยสิบปีเด็กผู้ป่วยเด็กสิบปีนะ มีไข้ มีปวดหัว มีคลื่นไส้อาเจียน neck rigidity อ่า CSF มา clear opening pressure เอ้ย ไม่สูงนะ ยี่สิบ ขอบบนพอดีนะ white blood cell ห้าสิบ ห้าสิบ ก็สูงนิดเดียวนะไหม lymphocyte predominate กลูโคสแปดสิบ ก็คือถือว่าปกตินะครับอ่าโปรตีนสี่สิบห้าโปรตีนก็ขอบบนพอดีก็คือแบบไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ lymphocyte predominate กลูโคสปกติ ไม่ได้บอกเรื่อง eosinophil มา เราก็ตอบไวรัสไปนะครับ ต่อมาเคสที่หกนะ ผู้ป่วยไทย หกสิบห้า ปี มาด้วยเรื่องไข้ alteration of conscious behavioral change มาหกวัน ตรวจร่างกายมีซึมๆนะ ไม่ทำตามคำสั่ง ซี ที เจอมา low density lesion of bilateral frontotemporal อ่ะไม่เป็นไรนะ ถ้ายังไม่รู้ ไม่เป็นไร เรามาดูผล CSF กัน เพราะว่านี้จะเน้นเรื่องของการแปลผล CSF ธรรมดานะ CSF มาเจอเป็นลักษณะ clear นะ opening pressure สิบแปด เออ ก็ไม่สูงนะ อยู่ใน range อยู่นะ white blood cell หนึ่งร้อย ก็สูง สูงมา lymphocyte เด่นเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่มี red blood cell เพิ่มขึ้นมานะครับ กลูโคสหกสิบห้านะ ดี เอ็กซ์ เนี่ยเจาะได้หนึ่งร้อยก็เทียบกันแล้วก็ไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมกลูโคสไม่ต่ำโปรตีน สี่สิบห้านะ โดยภาพรวมมันไง lymphocyte predominate อ่ะกลูโคสไม่ต่ำไม่ให้ eosinophil มาแล้วก็ชงต้องชงไวรัสใช่ไหมต้องชงไวรัสแต่มันมีเพิ่มเติมมาคือ red blood cell นะคือถ้ามี red blood cell ขึ้นมาใน CSF นะเออถ้าไม่ใช่จาก traumatic นะไม่ใช่จากพวก subarachnoid นะ เราก็ต้องมันจะชงไปทางเรื่องของ herpes simplex virus นั่นเองนะครับนะเราก็ต้องตอบ herpes simplex virus นะ อันนี้เพิ่มเติมไปเลยนะ อันนี้มันออกมาเป็น key ที่แบบเจอ red blood cell เราก็ตอบอันเนี้ยนะครับนะ เป็นไวรัสเหมือนกันใช่ แต่เป็น subset ของไวรัสใช่ไหมก็คือเป็น herpes simplex virus นั่นเองอ่ะเคสที่เจ็ด เจ็ดสิบปีผู้ชายนะมาด้วยเรื่องไข้ปวดหัวสองวัน ตรวจร่างกายมี nuchal rigidity มี confusion นะ มีไข้สูงเลย สามสิบแปดจุดแปด นะครับ CSF เจอมา cloudy นะอ่า opening pressure สามสิบห้า ก็สูงเลยนะ แล้วก็ white blood cell ห้าร้อย เป็น lymphocyte predominate กลูโคสที่แปดก็ต่ำอีกนะ โปรตีนก็สามร้อยสิบก็สูงนะครับอ่ะในภาพรวมนะ lymphocyte predominate กลูโคสต่ำโปรตีนสูงนะเป็นไงฮะ จังหวะนี้ก็คือคือถ้าเป็นไวรัส คือถ้า lymphocyte ใช่ไหมก็นึกถึงพวกอ่าก็คืออันอื่นเนี่ยก็ได้หมดใช่ไหมครับ ยกเว้นตัวของแบคทีเรียใช่ไหมแล้วก็ตัด parasite ไปเพราะว่าไม่มี eosinophil แต่กลูโคสดันต่ำถ้ากลูโคสดันต่ำมันก็จะเหลือสองอันก็คือ ที บี กับ fungus ใช่ไหม ที บี fungus จริงๆบางทีดูซีไออ่า CSF อย่างเดียวบางทีก็พูดยากถ้าให้มาแค่นี้นะครับ แต่ fungus ที่มักออกจะมักออกเรื่องของคริปโตนะ ซึ่งคริปโตเนี่ยก็มักจะต้องให้ประวัติมาเรื่องของอ่า immunocompromised host นะครับเห็นไหมต้องชงมา immunocompromised host เป็น เอช ไอ วี ซี ดี โฟร์ ต่ำๆอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะตอบคริปโต หรือบางทีให้อ่า cryptococcal antigen positive มาให้อ่า India ink มาอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะช่วยเราตรงนี้นะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยถ้า CSF อย่างเดียวเนี่ยอาจจะพูดยากนะ ต้องดู clinical อะไรต่างๆร่วมด้วยนะครับ เช่นสมมุติถ้า ที บี คนไข้มีเรื่องของอ่า chest symptom นำมาก่อนอะไรเงี้ยนะครับ อืม มีไอปนเลือดนะครับ เหนื่อยอะไรเงี้ยเป็นมีเหงื่อออกกลางคืนอะไรมานำมาก่อนนานๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะช่วยได้ไอ้พวกนี้นะ ส่วน fungus อย่างที่บอกไปออกคริปโตบ่อย มันจะเป็น immunocompromised host เอช ไอ วี ซี ดี โฟร์ ต่ำๆนะ ดังนั้นข้อนี้ถ้าไม่ได้พูดอะไรมาพวก host เนี่ย ก็อาจจะมันจะตอบเป็น ที บี ไปก่อนนะครับนะ tuberculosis นะ อ่ะต่อมาเคสที่แปดนะครับ คนไข้มีการปวดหัวมาสองวัน ซึมลงนะครับ มีไข้นะ stiff neck positive lumbar puncture C S F เนี่ย cloudy opening pressure สามสิบ white blood cell สูงนะ พี เอ็ม เอ็น ยี่สิบห้า lymphocyte เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยก็ถือว่า lymphocyte เด่น lymphocyte predominate นั่นเอง กลูโคสต่ำโปรตีนสูง นะ lymphocyte เด่นกลูโคสต่ำโปรตีนสูงก็ ตอบ ที บี ไปก่อนนะอย่างแรกใช่ไหมครับถ้าไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติมมาเรื่อง host นะตอบ ที บี ไปก่อนนะ โอเคเคสที่เก้า ห้าสิบปีนะผู้ชายมี underlying เอช ไอ วี อย่างเงี้ยไหมมันจะให้มาอย่างนี้ เอช ไอ วี มาด้วยเรื่องของ เหนื่อยอ่อนเพลียปวดหัวมาสามสัปดาห์ละ มี blurred vision มาหนึ่งสัปดาห์ นะบอกว่ามีไข้ มี night sweat นะแต่ว่าไม่มี ไอไม่มี hemoptysis อ่ะไม่มีไอเป็นเลือดอะไรพวกนี้มีตัวร่างกายมีไข้จริงมี stiff neck positive fundoscopic เจอ bilateral papilledema นั้นจะบอกถึงเรื่องของ increased intracranial pressure นะครับ นะ lung clear ซี ดี โฟร์ เนี่ยได้ เจ็ดสิบนะก็ถือว่าต่ำเนาะก็จริงๆก่อนจะ lumbar เนี่ยก่อน lumbar surgery คงต้องมีการ ซี ที คงมีการ ซี ที นะ อ่าคงมีการ ซี ที ก่อนนะครับเพื่อที่จะเอ่อ rule out พวก intracranial อ่า mass หรือว่า อะไรพวกนี้นะครับที่กลัวที่จะ burn hit burn herniate ได้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ อ่าแต่ไม่เป็นไรแล้วสุดท้ายเขาอ่า lumbar puncture มานะครับ เจอลักษณะ cloudy นะแล้วก็ opening pressure เนี่ยสูงนะ white blood cell หนึ่งร้อยมี lymphocyte เด่นนะ กลูโคสต่ำเหมือนกันโปรตีนสูงก็คือลักษณะเนี่ย pattern lymphocyte เด่นกลูโคสต่ำโปรตีนสูงก็ ที บี ไม่ก็ fungus นี่ใช่ไหมพวกนี้ทีนี้เขาให้มา India ink positive นะนี่ก็คือ ชัดเจนว่าเป็น fungus นั่นเองนะก็คือเป็น cryptococcal นะครับ อ่ะ สุดท้ายนะเคสสุดท้ายเป็นผู้ป่วยเด็ก สิบห้า ปีมีปวดศีรษะรุนแรง อาเจียนมีไข้ตรวจร่างกาย stiff neck positive ซี เอส เอฟ มี cloudy นะ opening pressure สูง นะ white blood cell หนึ่งร้อย นะ พี เอ็ม เอ็น ยี่สิบหก lymph สามสิบสาม แต่ อี โอ เนี่ยเป็นไง ยี่สิบหก อี โอ คือเราเอาเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อืม กลูโคสห้าสิบก็ อ่าไม่ได้บอก detect มาแต่ห้าสิบนี่ก็อาจจะยัง ไม่ได้ถือว่าต่ำนะคือคือปกตินะครับแล้วก็ โปรตีนเนี่ยได้เก้าสิบโปรตีนก็สูงใช่ไหม ดังนั้น อ่า มี อี โอ เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะกลูโคสก็ต่ำหรือว่าต่ำไม่มากหรือว่าปกตินะครับ ก็จะ เป็นในทางของ parasite นั่นเองนะครับ อืม ประมาณนี้ครับ อันนี้สำหรับ สิบ เคสตัวอย่างนะ ให้เราลองดูภาพรวมว่าเวลาเอาแปลผลของ ซี เอส เอฟ เนี่ยไปใช้จริงเนี่ยมันประมาณไหนนะ แล้วก็ จะได้พอเห็นภาพคร่าวๆนะครับ แล้วก็ เวลาไปเจอโจทย์จริงเนี่ยจะได้รู้นะว่า Meningitis เนี่ยเป็น cause อะไร อันนี้คือแบบคร่าวๆพอสำหรับทำข้อสอบ ได้นะครับสำหรับ NL สองนะ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าน้องๆคนไหนสงสัยตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จะ หาคำตอบมาให้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา เจอกันใหม่นะครับ ในครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ